HappyGachaDay
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Easy Team Life นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม DC Worlds Collide นะครับ ในคลิป HappyGachaDay นะครับ วันนี้วันที่ 11 เดือน 7 ปี 2025 นะครับ ผมเล่นเกมเนี่ยมาได้ 4 วัน เกมเขาเปิดวันที่ 8 นะครับ แล้วก็ตัวละครใหม่เข้ามาแล้วนะครับ ก็คือซูเปอร์แมนของ DCEU นะครับ หรือว่าซูเปอร์แมนคนใหม่นี่เองนะ เข้ามาในตู้เพิ่ม rate ในวันนี้เป็นวันแรก เข้ามาวันที่ 10 เดือน 7 นะครับ วันนี้วันที่ 11 ผมเก็บของนิดนึง เพราะว่ามันจะต้องใช้ตั๋วลุงในการสุ่มนะครับ การสุ่มของตู้ตัวละครใหม่เนี่ยนี่จะเป็นตั๋วลุงนะครับ Encyclip Super Encyclip Token นะครับ ก็คือตั๋วระดับสูงเข้ารหัสตั๋วเข้ารหัสระดับสูงนะครับ แล้วก็จะมีอีกแบบนึงก็คือตั๋วเข้ารหัสสีม่วงนะ อันนี้คือเหมือนใบสุ่มปกตินะครับ แล้วก็ใบสุ่มสีรุ้งจะเป็นใบสุ่มที่ต้องเติมหรือไม่ต้องก็ต้องซื้อเท่านั้นนะครับ หรือไม่ก็จะมีกิจกรรมใช่กิจกรรมอีกที่จะได้นะครับ กิจกรรมมันจะมีตรงนี้นะครับ ซูเปอร์แมน Legacy ก็คือเข้ามาทำภารกิจในเนี้ย แล้วก็จะได้แต้มเอามาแลกซื้อใน shop นี่นะครับ จะมี ตั๋วเข้ารหัสระดับสูงอยู่ ตัวลุงเนาะตัวลุงมี2อันนะครับ ใช้เหรียญเนี่ย นะครับ ในการซื้อแล้วก็ภารกิจก็จะมี 2 ประเภทก็คือสีม่วงกับสีทองนะครับ ก็สามารถเข้ามาทำกิจกรรมเรื่อยๆนะครับไอกิจกรรมนี้เพิ่งเข้ามาได้วันเดียวนะฮะโอเค วันนี้เราจะมาสุ่ม ตั๋วม่วงเนี่ย ให้หมดแล้วก็เพชรด้วยนะครับ แล้วก็ที่เหลือตั๋วลุงผมมีอยู่15 16 ใบนะครับ ผมก็จะสุ่มหมดเลยเนาะเรามาดูที่ rate ปกติของตั๋วธรรมดากันก่อนนะครับ ตั๋วธรรมดานี้ก็มี Legendary อยู่นะครับ แต่เพียงแต่ว่ามันจะไม่มีตัว Superman Legacy อยู่เท่านั้นนะครับ ก็ rate ของ Epic มันจะอยู่ที่ 3% ถือว่าโอเคนะ Elite สีม่วงเนี่ย 20 แล้วก็ rare ปกติสีฟ้าเนี่ยอยู่ที่ 30 นะครับ ที่เหลือก็ Uncommon นะครับ ไม่ได้ใช้ 47% นะครับ ก็เนี่ย 3%สีทอง ง่ายอยู่ง่ายอยู่ตัวม่วงนะครับ นี่ Elite นะครับ แล้วก็ตัวสีฟ้าแล้วก็สีเขียว Uncommon นะครับ ตรงนี้ 3%ลุยกันเลยจนกว่าจะหมด หมดเพชรด้วยนะครับ ตัวนี้มันใช้เพชรซื้อได้ ทองออกมาละหนึ่ง <laughs> เฮ้ย ตัวสุดท้ายเลยเหรอ ไม่มีโถมันพุ่งออกมาเป็นสีทองแต่มันไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมขอไปดูตัวนี้ มันมีในส่วนของการันตีหรือเปล่านะครับ การันตี random ให้ 40 ครั้ง โอเค 40 ตัวผมสุ่มไปแล้ว 10 ยังเหลือการันตีอีก 15 นะฮะ ตอนนี้ 15 ทับ 20 ทับ 40 นะครับ มันก็พุ่งออกไปสีทองอีกแล้ว แต่มัน กด skip ตัวนี้เป็นสีม่วงนะครับ แล้วก็เพนกวินก็ ไม่อยู่สีม่วง อ๋อเพนกวินเป็นสีทองครับ <laughs> มาแล้วหนึ่ง โอเคเพนกวิน ต่อไปไปดูซิการันตีหายไปเลยนะครับ ก็คือถ้าออกก่อนก็คือจบ ไปต่อครั้งละ 2,000 ถือว่าโอเคนะ 40 ครั้งการันตี ครั้งที่ 20 ซูเปอร์บอยมาแล้ว โจ อันนี้สีทองแน่นอนนะ จึ๊ด หนึ่งตัวนะครับ reset ไหมลา reset ต่อนะครับ reset แล้วก็ไปต่อ มันต้าอะไรสักอย่างเลยใช่ แบล็กมันต้าสีม่วง เฮ้ยไปกันเลย เคลแมนเนี่ย เคลเฟส <laughs> จำชื่อ โรบินนะ โรบินนี่ก็ม่วงมั้ง โรบินสีทองโอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม3% นี่ออกบ่อยนะครับเนี่ยเหลืออีก 7,000 นะสุ่มให้หมดเลย ผมเล่นมาได้ทั้งหมดเนาะอย่างที่บอก4วันนะครับก็ถือว่าแจกเยอะอยู่เกมนี้นะครับแต่เพียงแต่ว่าตอนเนี้ยที่เปิดใหม่ครั้งเนี้ยมันไม่มีภาษาไทยแล้วเท่านั้นเองนะครับแต่ครั้งที่แล้วดีนะมีภาษาไทยแต่ดันทะลึ่งปิดไปก่อน <laughs> ตอนนี้เปิดใหม่เป็นภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะครับคือคนไทยน่าจะ เล่นน้อยหน่อยผมว่า เอาต่ออุ้ย ไม่มีแล้วนะครับจบก็เพชรหมดแล้วนะครับ สุ่มได้3ตัวนะครับถือว่าดีอยู่ต่อไปก็ตู้เพิ่ม rate ซูเปอร์แมน Legacy นะครับ rate อยู่ที่ Legendary อยู่ที่ 1% นะครับ Epic อยู่ที่ 3% แล้วก็ Elite อยู่ที่ 96% ก็คือ ตัวซูเปอร์แมนใหม่เนี่ยอยู่ที่ 1% แล้วก็ตัว Epic ทั้งหมดสีทองอ่ะจะอยู่ที่ 3% แล้วก็ที่เหลือจะเป็นม่วง 96% จะไม่มีตัวฟ้าอยู่ในนี้นะครับตัวซูเปอร์แมน Legacy เนี่ยจะอยู่ในตู้นี้ซึ่งปะปนอยู่กับตัวสีทอง Epic นะครับแต่ว่าเขาไม่บอก rate ว่า ตัวใหม่เนี่ยจะมี rate อยู่เท่าไหร่แล้วตัวเก่ามี rate เท่าไหร่นะครับก็คือ 1% อะรวมกันทั้งหมดนี่นะครับ ผมว่านี่น่าจะ50 50 ใน 1 0.5 และพวกนี้อีก 0.5 นะครับประมาณนั้นแหละมา10 ครั้งแรกไป 1% ผมว่าไม่น่าจะได้ครับมัน 1% อะแล้วผมมีแค่อยู่แค่16 ใบถ้ามันได้ก็ เวอร์ละไม่ใช่ละ2ม่วง3ม่วง4ม่วง5ม่วง6ม่วงโอ้เยอะนะ7ม่วง9ม่วง10ไม่มีนะครับ ม่วงล้วนๆแต่ถือว่า ตู้ใบ ซื้อเนี่ยเอาเรียกว่าตู้ใบซื้อเนาะใบลุ้งเนี่ยให้ม่วงหมดเลยนะครับอย่างน้อยๆต้องเป็นม่วงนะครับอย่างโอเคเหลืออีก6ใบไปทีละใบ กิฟเลย หนึ่งม่วงนะครับแฟรงเกน คิลเลอร์คล็อก โอ้ แบงมันต้านะฮะ กัปตันโค คิลเลอร์คล็อก หมดแล้วเรียบร้อย ก็สรุปไม่ได้นะครับไม่ออกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะซื้อนะครับนี่เข้ามาดูในแพ็กเกจนี้ได้เลยนะแล้วก็ถ้าคนที่ไม่อยากซื้อก็ไปทำภารกิจที่ผมบอกตอนต้นของเกมนะครับได้เลยเนาะเอาละครับสำหรับเกมนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณที่รับชมนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย